ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราประทาดขามแก่นจงอางคร่างสอดแจงค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิงอ่าหลังเวทีนะคะแล้วก็ภาพร่วมโดยทั่วไปกันแล้วกันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋านะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิงกันแล้วกันนะคะอ่าก่อนที่สิทำการแสดงนะคะก่อนที่สิขึ้นแสดงนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิงจักหน่อยก่อนบรรยากาศแบบนี้เฮาบ่ได้เบิงโดนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิงกันแล้วกันค่ะว่าบรรยากาศของเฮานะคะเป็นเช่นไรนะคะเพราะว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งโดนแล้วค่ะบรรยากาศหลังเวทีแบบนี้นะคะ อ้าวเขาไม่เห็นเจ้าที่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแฟร์เองนะคะ
น้องแฟร์ชวันวิทย์ค่ะพี่น้องค่ะไม่เห็นไม่ยืนเข่งเย่งเป็นเจ้าที่ยังอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ เอาดูสคริปต์เพลงค่ะ
โอ้หนามาคือขอกไก่ใช่แม่เอ้ย
ก็แล้วแต่นะคะ สวยคน
<laughs> ไปค่ะสองสาวดาวเพดาด พาพี่น้องว่าเบิง ลูกๆก็เอาเครื่องเอาอุปกรณ์ต่างๆมาเตรียมไว้พร้อมที่จะขึ้นแล้วนะคะเพลงใดเพลงใดนะคะเออบริเวณนี้ก็เป็นของสาวจงอางเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่นี่
จงอาง
ของสาวจงอาง
จงอางฟาร์มไรไก่
เออฟาร์มให้ไก่ค่ะพี่น้องไก่กับมาอยู่นี่ บริเวณนี้เป็นของสาวจงอางเปลี่ยนชุดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปเบิ่งทั้งหน้าเวทีนำนะคะพี่น้อง ชมบรรยากาศ แล้วก็ชมข้างหน้าเวทีนี่เลาะไปเห็นบ่ชุดเต็มเลยค่ะสถานที่เฮาคับแคบนะคะเพราะว่าเฮาอ่าสร้างบ่ทันได้เสร็จคือบริเวณคือเฮาเทปูนยังบ่เสร็จเนาะบริเวณที่เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะอันนี้น้องอุ้มลุ่มค่ะ เฮาอันไทยอันโอ้อันเฮาเฮ็ดบ่ทันแล้วก็เลยสิเฮ็ดโดมใหญ่ขยายออกไปทางพุ่นอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็โอซาอยู่โดมน้อยซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่เห็นบ่บริเวณนี่ยังเทปูนบ่ทันแล้วเสร็จค่ะ เสียงก็จะมีแทรกซ้อนแน่บ่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีดนตรีรวมไปถึงเสียงเครื่องปั้นหรืออะไรแทรกซ้อนก็อ่าพี่น้องก็อุตส่าห์เบิ่งเอานะคะมื้อนี้มีโต๊ะจีนค่ะพี่น้องค่ะมีโต๊ะจีนค่ะนะคะ เห็นบ่ นี่เฮาจะไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่ง เก็บภาพมาฝากบรรยากาศนะคะบรรยากาศนี่งานวันเกิด อันนี้เป็นฉากงานวันเกิดของไอ้ต้าวพงศกรค่ะ งานวันเกิดไอ้ต้าวพงศกรนะคะ ไม่ใช่ไอ้ต้าวพงศกรที่พูดผิดไอ้ทิศพงศกรนะคะ เนี่ยเห็นบ่ Happy birthday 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 อ่ะ birthday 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 ค่ะ birthday ไอ้ต้าวพงกรนะคะ birthday ไอ้ต้าว birthday ไอ้ต้าวหัวหน้าค่ะ birthday ไอ้ต้าวบอสค่ะ birthday ไอ้ต้าวพงกร birthday ไอ้ทิศพงศกรนะคะ birthday ไอ้ทิศนกนะคะ อืมว่าพี่น้องเบิง Happy birthday to you Happy birthday to you. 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 And happy birthday to you. และ and happy birthday to you. เห็นไหมคะฉากมื้อนี้ความสวยความงามมื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะพังๆไปก่อนกันเลยกันนะคะคุณผู้ชมขาเนาะนี่ลูกๆของเฮาก็แต่งแต่งตัวแล้วนะคะแต่ว่าสาวจงอางบ่ทันได้แต่งตัวอยู่ค่ะนะคะสาวจงอางมาข้ามมาถ่ายคลิปอยู่จากประมาณสิบนาทีเนาะอุ๊ยเจอแฝดโดยบังเอิญค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเจอแฝดของเราโดยบังเอิญนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
หน้าเหมือนกันเป๊ะไม่มีที่ติไม่มีที่ไม่เหมือนต้องถามคุณพ่อแล้ว
เดี๋ยวหนูต้องสวัสดีต้องสวัสดีให้เหมือนแม่จงอาง
อ่าอ่า
สวัสดีค่ะดิฉันจงอางคางซอดเจง
ผิดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจงอางข้างสอดแจง หมอลำน้ำมีหกเมียหนานกพงศกรค่ะ
<laughs>
จงอางเอ้ยแต่งตัวจังสี่กะกายย่างมาหาพวกผู้หาคนเนาะ
เอาค่ะมันบ้านที่มีคนค่ะช่วงนี้ค่ะบอสค่ะ
มันก็จังนกจิบเพียงเขานี่แหม
เอาไหมค่ะสวัสดีค่ะดิฉันหมอลำเพชรลาประทายการแก่นจงอ่างคร่างสอดเจงหมอลำเสียงโหเมียงวนานกโป้สกอนค่ะ
สอนน้องไปทั่วเทียบทั่วแดด ตอนนี้เริ่มสอนน้องไปทั่วเทียบทั่วแดนแล้ว
บ่เมียนเอาแฝดไหมค่ะ
แฝดหยัง
เอาแฝดกับยูกิแหม่
เอาหยังมาแฝด
เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิอันสวัสดีแบบแม่จงอางเบิ้งคันว่าแฝดกันเออ
เอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ปานมันคือยาวแท้แม่จังได
เอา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 ลองเบิ้ง
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันจงอางข้างสอดแจงหมอลำเพชรชลาพระธาตุขำแก่น
โอ้ยหมอลำเพชรชลาก่อนจะค่อยจงอางให้สอดแจง
โอ้ ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันหมอลำเพชรชลาพระธาตุขำแก่นโอ้ย ค่ะ
จงอาง
สวัสดีค่ะดิฉันหมอลำเพชรชลาพระธาตุขำแก่นจงอางข้างสอดแจงหมอลำน้ำมีหกมีหนานกพงศกรค่ะ
นั่นเห็นปะค่ะว้ายมองดูมองได้บ่คือกันเนาะพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่ง <laughs> มองได้บ่คือกันเอาลองทำแบบนี้สิ
เออ
บอกที่ว่า ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลยค่ะ
รับรองว่าหนามึงเละแท้กันแล้วกัน
<laughs> เพิ่นว่าเอาปากกาวงเพิ่นสิไปซื้อสีท่าบ้านมาสาด <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนางเอกตัวน้อยของเราค่ะอันนี้บอสนะคะบอสมา
ใส่สุดก่อนค่ะพี่น้อง
จำไว้
แกะบอสมาแกล้งหนูตั้งแต่หัวค่ำเลย
จำไว้จังเสียมันบ่สมควรมายืน มันบ่คือ
อุ้ย โอ้ย
เจ้าเบิ่งดูนี่ คือนกจิบเพียงเห็นบ่นี่
<laughs> โอ้ย
หยอกเล่น
นี่แหละค่ะอันไล่กันเรื่องจริงผ่านจอค่ะบอสค่ะตีแผ่สังคม นั่นพี่น้อง สภาพเดี๋ยวเขาจะอ้อมไปทางพี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิอ้อมไปทางพี่เนาะพี่น้องค่ะ นี่ ไฟเทคนิคของเฮา คุณพ่อของเฮา เนาะ แล้วก็จะอ้อมไปลงอันลงชุดเนาะ ก็สิหกๆแน่เด้อเพราะว่าของมันหลายเนาะพี่น้องเนาะสถานที่คับแคบของมันหลายอันนี้ก็จะเป็นบริเวณเสียบขนนะคะ บริเวณเสียบขนแล้วก็บริเวณอ่ากระจายขนลูกๆก็จะมาเอาขนเอาหยังอยู่นี่นะคะ นี่อันนี้จะเป็นโรงเก็บชุดนะคะ นี่ค่ะ เห็นว่าพี่น้องคุณกำลังแต่งตัวค่ะมาคอมเมนต์กันแต่งตัวโรงเก็บชุดนะคะ เครื่องประดงประดับขนเขินชุดเชิ้ตอีหยังเฮานี่ นี่ค่ะ เอาคือมีคุณพ่อทำหน้าที่อยู่ผู้เดียวมื้อนี้
เขาเจ้ากลับบ้านหมดแล้ว
เอามีจงไปใส่
กลับบ้านแล้ว
เอาว่าแม่นมาน้ำเจ้าแม่นบ่พอ
บ่บ่ได้มา
สรุปเจ้ามาผู้เดียว
มาผู้เดียว
แม่มึงรับบทหนังเลยตัวนี้สองไร่ใส่โอ้ไร่นี่
สามมื้อผู้เดียว
ตายแล้วพ่อข่อย ข่อยว่ามันมีจงมาน้ำเจ้าบ่แม่นติ
บ่
ป๊าดมีจงบ่มีอ่างนี่จังได๋จัง ทิ่มพ่อข่อย เดี๋ยวจะไปเบิ่งไอทิศเพิ่นอ่า ไอทิศนก ฝึกร้องเพลงเนาะพี่น้อง ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว สาวจงอางใส่ชุดเรียบร้อยแล้วเสียงมันดังพี่น้อง พร้อมที่จะขึ้นเวทีเดี๋ยวเท่าไปเบิ่งซุ่มนี่ว่าของผู้ใด เสียงดังพี่น้อง ก็เลยว่าพี่น้องปีกออกมาเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวสิไปแต่งตัวซะก่อนเห็นบ่